อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด เข้าไปแล้วครับ ก่อนจะเริ่มครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของช่อง Mark ทรี นั่นเองครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอนำเสนอในส่วนของตัว KCE ครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่คนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆครับ ก็ขอเข้ามานั่นเองครับอัดจัดไปครับ ตัว KCE ครับ หรือว่าชื่อบริษัทเขาคือ KCE Electronic นะครับ โอ้โห ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทำธุรกิจอะไรนะครับ ก็ตัว KCE ครับเขาเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกนะครับ วงจรนะครับ วงจรพิมพ์นะเขาเรียกวงจรพิมพ์นะครับ หรือว่าตัว Print Circuit Board นี่ ทุกคนก็รู้จักก็คือพวกชิ้นส่วนไมโครชิปต่างๆนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เล็กๆต่างๆ ที่เอาไปนำประกอบในส่วนของยานยนต์คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ที่อยู่ภายในบ้านของพวกเรานั่นเองครับ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าตัว KCE เนี่ยถือว่าเป็นตัวใหญ่มากๆตัวหนึ่งนะครับที่ ดูชิ้นส่วนเนาะก็จะมีพวกฮานะพวกอะไรพวกนี้เพิ่มเข้ามาอีกถูกไหมแต่ตัว KCE เนี่ยถือว่าน่าจะได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วแหละ ถ้าคนที่แบบจะหาหุ้นเกี่ยวกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูในสัดส่วนดีกว่าว่าข้อมูลทางสถิติมีอะไรกันบ้างครับ เริ่มต้นครับก็จะเป็นอัตราราคาต่อกำไรสุทธิครับ ก็ตอนนี้ครับตัว KCE ครับอยู่ที่ สิบสามจุดหก ครับ ค่าเฉลี่ยของกลุ่มนี้นะครับกลุ่มพวกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะอยู่ที่ สิบแปด นะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่อยู่ที่ สิบแปด เนี่ย ก็หมายความว่าตัว KCE ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มนั่นเองอ่าอันแรกนะครับเข้าเป้ามาแล้วนะครับในส่วนของ KCE เนาะแต่ว่าเราต้องไปดูองค์ประกอบอื่นนะ ต่อมาครับจะเป็นตัว พี บี วี ครับหรือว่า มูลค่าทางบัญชีครับของตัว KCE ครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง ครับโอ้โห ถ้าใครที่เปิดมาอาจจะร้องจากสักนิดหนึ่งเพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราเข้าซื้อในจุดนี้ครับหมายความว่าราคาที่เราซื้อเนี่ยอาจจะแพงกว่านะครับแพงกว่าผู้ถือหุ้นเลยด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่จะถือในราคาแบบ ยี่สิบ บาท สิบห้า บาท กลุ่มนี้นะครับแสดงว่าคุณเนี่ยอาจจะซื้อในราคาที่แพงกว่า เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าครับว่ากราฟมันเป็นยังไงนะครับมันลงมาถึงตรงไหนเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเอาแบบ เกณฑ์ที่มาร์คมองว่าอยู่ในจุดที่ดีนะถ้า พี บี วี นะเออจดไว้เลยครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ครับสำหรับตัว KCE นะเอ้ามาร์คก่อนหน้านี้บอกว่าให้ พี บี วี เนี่ยต่ำกว่า หนึ่ง แต่ทำไมตัวนี้ถึงบอกให้ หนึ่งจุดแปด ก็ถ้าเรามาดูรายสัดส่วนรายได้เขาครับเรามาร์คก็เลยมองว่า ค่าไอตัว พี บี วี หรือว่า มูลค่าทางบัญชีอ่ะควรที่จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดแปด นั่นเองครับอ่ะต่อมาครับ อี พี เอส ครับ อี พี เอส ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับถามว่าสูงไหมสูงครับแต่ถ้าเพื่อนๆเอาย้อนหลังเข้าไปสักสามปีอ่ะตอนนี้อยู่ที่เฉลี่ยที่ ศูนย์จุดหก เท่านั้นนะ เออมีการปรับตัวลดลงค่อนข้างเยอะครับเพราะว่าหนึ่งคือชิ้นส่วนขาดตลาดสองตัวพวกทองแดงพวกเหล็ก พวกนี้ปรับตัวราคาสูงขึ้นครับ ส่งผลกระทบโดยตรงแน่นอนครับสำหรับตัว KCE นะครับอ่าต่อมาครับก็จะเป็นปันผลครับ เรียกว่าตัวนี้ก็ top สิบมาเหมือนกันนะครับ ปันผลอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ครับ เรียกว่าสูงมากๆเนาะอย่างที่บอกว่า ปันผลของตัว KCE อ่ะมันสูงอยู่แล้วนะครับ มันถูกจับตามองเพราะว่าก่อนหน้านี้อัตรา อี พี เอส เขาสูงกว่า หนึ่ง ด้วยซ้ำนะครับ แต่เป็นการปรับตัวลดลงตอนนี้นะครับ ก็เลยทำให้ปันผลลดลงมาเหลืออยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นั่นเองครับอ่าแต่ตัวนี้ยังถือว่าเป็นตัวที่สามารถ return ให้กับผู้ถือหุ้นได้ดีนะเออเท่าที่มาไปดูนะครับ ใครที่ถืออยู่ก็ได้ดี ถึงแม้นะครับ ราคาของเขาจะปรับตัวลดลงเรื่อยๆทำให้คนที่จะเอาตัว Capital Gain ด้วย หรือว่าสัดส่วนกำไรด้วยเนี่ยหายไปด้วย อันนี้ค่อนข้างเซ็งเนาะคุณได้ปันผลจริงครับ แต่ว่าราคาที่คุณได้อะมันแพงนะครับ แล้วก็ทำให้คือคุณไม่สามารถที่จะขายหุ้นตัวนี้ได้เอาง่ายๆ คุณเพียงแต่ต้อง ดี ซี เอ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะปันผลที่ได้มันอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับราคากำไรที่เขาทำให้ในตัวของกราฟนั่นเองอ่าทีนี้พอเราเห็น สาม สิ่งนี้แล้วครับ เราต้องไปดูอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยเนาะเริ่มต้นครับ เราไปดูโครงสร้างเงินทุนก่อน เราจะเห็นว่าหนี้ของตัว KCE อ่ะไม่ได้สูงมากนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ เลยทำให้ตัวนี้สามารถปันผลออกมาได้ดี แล้วก็สามารถเอามาจ่ายนะครับให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ก็คือส่ง return ออกมาให้กับผู้ถือหุ้น หรือว่าผู้ดูแลกิจการเนี่ยได้ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับ คราวนี้มาดูกำไรของเขาดีกว่า ส่วนมากเราสนใจที่กำไร ถ้ามาดูที่กำไรครับ แนวโน้มปี สองสี่ ครับ มีการปรับตัวลดลงครับ เห็นไหมอัตรากำไรปรับตัวลดลงจริงครับ เพราะหนึ่งคือรายได้ของเขาลดลงไม่เยอะ แต่กำไรของเขาหายไปเกินครึ่งนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะมาร์คบอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ต้นทุนของตัว KCE อ่ะปรับตัวสูงขึ้นมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหล็กทองแดงทองพวกชิ้นส่วนไมโครชิปพวกนี้แพงขึ้นมากๆ เลยทำให้เขาเนี่ยต้องสูญเสีย margin ตรงนี้ไปค่อนข้างเยอะนะครับ และยิ่งปี สองสาม สองสี่ เนี่ยได้รับผลกระทบหนักมากๆนะครับ หนักมากๆในส่วนของตรงนี้เนาะ เท่านั้นยังไม่พอครับ เขายังมาโดนผลกระทบเรื่องโลจิสติกด้วยในการขนส่งครับ อ่า เนี่ยโดนเด้งแรกตัว raw mat แพงใช่ไหมครับ อันที่สองเด้งที่สองคือมาโดนค่า transport สูงอีกนะครับ แต่ก็ยังมีความแข็งแกร่งอยู่ในบริษัทนะ เออ ถ้าเราดูเนาะ ก็คือเขาสามารถบริหารและก็จัดการได้ค่อนข้างดีครับ เพราะอะไร เพราะมาร์คดู cost of goods เอ้ย cost of goods sold ตรงนี้ครับ ก็คือต้นทุนของเขาครับ เขาเรียกว่าสามารถบริหารแล้วก็จัดการได้ดีครับ เลยทำให้รายได้ของเขาเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกร้อย ล้านจนถึง เก้าร้อย ล้านครับ อันนี้สามารถบริหารได้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ถามว่า มันจะมีสักกี่บริษัทนะครับที่จะสามารถหมุนนะครับแล้วก็ดูแลแบบนี้ได้เนาะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อนะว่ามันจะเป็นแบบนี้ไปต่อเรื่อยๆหรือเปล่าแต่ตอนนี้ถ้าถามมาร์กในมุมตรงนี้ก็ยังถือว่าทำได้ดีมากๆครับสำหรับตัว KCE ครับแหล่งรายได้ครับก็บอกแล้วครับเขามีตัว Print Cycle Board นะครับตัวนี้เป็นตัวหลักเนาะที่ที่ทำ ก็คือเป็นแหล่งรายได้หลักของเขาเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น เกี่ยวกับพวก chemical พวกการด้านเคมีใช่ไหมครับการเตรียมโรงงานหรือว่าการประกอบชิ้นส่วนพวกนี้เออก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็น service ที่มาอยู่ในบริษัทนะครับแต่ว่าสัดส่วนรายได้จะไม่ได้สูงมากมายเนาะเออก็จะเป็นค่าบริหารแล้วก็จัดการในส่วนตรงนั้นไป ทีนี้ครับถามว่าตัว KCE มีที่ไหนบ้างโอ้โหมีเพียบครับก็คือแทบจะกินทั่วประเทศดังนั้นเนี่ยมันเลยเป็นบริษัทใหญ่ในประเทศไทยไงที่มาบอกเนาะก็คือถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมี ไม่ใช่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากเนี่ยจะเป็นส่งออกไปในส่วนของยุโรปนะครับดังนั้นใครที่ จะติดตามข่าวของ KCE นะครับคุณต้องไปติดตามข่าวของยุโรปเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า Market Share ของเขาอยู่ที่นั่นนะครับอันที่สองครับก็จะเป็นแถบทวีปเอเชียนะครับไม่ว่าจะเป็นอินโดจีนอินเดียกลุ่มเนี้ย ก็ใช่หมดเลยนะครับจะเป็นลูกค้าของเขาซะส่วนใหญ่นะครับที่เหลือก็จะเป็นพวกอเมริกาดังนั้นการที่โดนัลด์ทรัมป์มาประกาศนะครับในส่วนการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าการขึ้น เปอร์เซ็นต์ค่าขนส่งนะครับภาษีค่าขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยตัว KCE ได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับเฝ้าระมัดระวังเลยนะช่วงนี้ก็จะมีข่าวกับ อี ยู ด้วยเอออันนี้ก็โอ้โหต้องตามกันแบบใกล้ชิดดังนั้นใครที่แบบไม่ได้ค่อยตามข่าวของโซนยุโรปอเมริกานะครับมาร์คมองว่าตัว KCE เนี่ยอาจจะเล่นยากสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราจะไม่รู้ไงว่าเราจะเอาข่าวไหนมาจับนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ครับ อัตราการปันผลเนี่ยก็ยังถือว่าสูงนะครับอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ขึ้นไปถึง หนึ่งจุดหก อันนี้สูงมากๆนะครับกับหุ้นตอนนี้เนาะอ่ะถามว่าทำไมมันถึงสูงในขนาดนี้ครับก็ต้องบอกว่า ตัวกระแสเงินสดของตัว เค ซี KCE เนี่ยค่อนข้างสูงครับมันเลยทำให้เขาสามารถที่จะเอาเงินตรงนี้มาจ่ายปันผล นะครับแล้วก็บริหารบริษัทได้ นะครับเพราะถ้าเรามาวิเคราะห์ทางการเงินครับเราจะเห็นว่าทรัพย์สินของเขากับหนี้สินเนี่ย ตัวทรัพย์สินมันสูงกว่าหนี้สินค่อนข้างเยอะแล้วก็หนี้สินระยะยาวของเขาไม่ค่อยมีครับมันจะเป็นหนี้สินระยะสั้นก็คือตั้งแต่หนึ่งปีถึงสามปีเนาะดังนั้นมันสามารถหมุนแล้วก็บริหารจัดการตรงนี้ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ทำไมหนี้สินของ KCE ถึงเป็นระยะสั้นเยอะ ก็เพราะว่าเขาครับต้องใช้เงินในการซื้อพวก raw mat นะครับเออพวกนี้ครับก็คือพวกทองแดงพวกเหล็กนะครับพวกนี้นะดังนั้นเขาก็เลยจะไม่ใช้ระยะยาว เพราะการที่ใช้ระยะยาวครับความผันผวนของตัวราคา มันจะส่งผลต่อ margin แล้วก็กำไรเนาะบางทีตัวเหล็กทองแดงปรับตัวลดลงใช่ไหมครับเขาก็เข้าซื้อนะครับในตัวตัวนั้นก็จะได้ต้นทุนที่ราคาถูก แต่บางที เข้าซื้อไม่ทันแล้วเหล็กกับทองแดงปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆไมโครชิปปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะพอเขาเข้าซื้อนะครับตอนนั้น margin ของเขาก็จะหายไปด้วยนะครับเขาก็เลยหมุนในระยะสั้นมากกว่าระยะยาวนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นองค์ประกอบนะครับของตัว KCE นั่นเอง คราวนี้เรามาดูซิว่าปัจจัยเชิงบวกกับปัจจัยเชิงลบมีอะไรกันบ้างครับ เริ่มต้นปัจจัยเชิงบวกก่อนครับ ก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ อี วี มาไหมครับ มานะครับ ตัว KCE ได้รับแบบอานิสงส์เต็มๆในส่วนตรงนั้น ตอนนั้นก็ปรับตัว growth มากๆนะครับ จนช่วงนี้ครับ ในกลุ่มยานยนต์ปรับตัวซบเซาเนาะ แต่ว่า อี วี ก็ยังได้รับแบบ feedback ที่ดีนะครับ ถึงแม้จะสู้สันดาปไม่ได้เนาะ แต่ว่า อี วี ก็ถือว่าสามารถมากิน Market Share ได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ไม่แย่นะครับ มันก็เลยทำให้ตัว KCE ได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปอันส่วนแรกครับ ต่อมาครับการส่งออกของตัว KCE ครับ อย่างที่มาร์คบอกเนาะเขาส่งออกไปทั่วโลก ดังนั้นเนี่ยการที่ส่งออกทั่วโลกครับ มันก็สามารถทำให้เขาเนี่ยปรับตัวได้ค่อนข้างดีครับ ตรงนี้มีปัญหาก็สามารถส่งออกในที่อื่นซะส่วนใหญ่ นะครับ อันนี้ก็เป็นการหมุนนะ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปอเมริกา ช่วงนี้อเมริกายังส่งออกยากใช่ไหมอ่ะก็หมุนไปที่ อี ยู กับเอเชีย อะไรในลักษณะประมาณนี้เนาะ แล้วก็การออเดอร์ครับ ออเดอร์ของตัว โซนยุโรปกับเอเชียก็ยังถือว่าค่อนข้างสูงครับเออถึงแม้จะมีการปรับตัวลดลงนะครับ ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นนัยสำคัญอะไรกับตัว KCE ณ ปัจจุบันนะ มาไม่รู้ว่าในอนาคตอาจจะปรับตัวลดลงไหม ถ้าปรับตัวลดลงอีก อันเนี้ยต้องเฝ้าระวังแล้วนะครับอ่าแล้วก็อันที่สามครับ ก็คือเขาครับพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ครับ โอ้โห ถามว่า KCE มันจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรเนาะ เพราะเขาทำพวกชิ้นส่วนใช่ไหม ถูกต้องครับ เขาเอาชิ้นส่วนนั่นแหละมาผลิตภัณฑ์อ่ามาแปลมาแปลงนะครับ รูปแบบใหม่ แล้วก็ออกมาเป็นในส่วนของตัว Print Circuit Board ที่อยู่ในกลุ่มของ ไอ โอ ที อะครับ ก็คือพวกกล้องวงจรปิด พวกเราเตอร์นะครับ หรือแม้แต่พวกแผง วงจรไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขาเพิ่ม line product ของเขาเข้ามา อันที่สองครับเขาทำในส่วนของตัว เอ ดี เอ เอส ครับ หรือว่าตัวแผง ตัว แผงวงจรอัจฉริยะของตัวรถ อี วี อ่ะ เออ ก็พวกที่เราใช้อยู่แผงวงจรข้างหน้านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อันหนึ่งที่ตัว KCE เขาผลิตขึ้นมา ดังนั้นเห็นไหมครับว่าปัจจัยเชิงบวกของเขาก็ยังมีแล้วก็ยังน่าสนใจอยู่นั่นเองครับ ต่อมาครับจะเป็นปัจจัยเชิงลบครับ ส่วนแรกอันนี้เป็นปัจจัยหลักเลยนะสำหรับมาร์กอะเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการตัดสินใจที่จะซื้อตัว KCE ครับ ก็คือในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบครับ แล้วก็ต้นทุนพลังงานในการผลิตครับ เพราะไอ้สองตัวนี้ครับมันจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อกำไรของบริษัทนะครับ แบบทุกครั้งที่มาจะซื้อกลุ่มเนี้ยมาจะมาดูก่อนเลยว่าต้นทุนช่วงนี้ราคาเป็นไงวะแนวโน้มแบบสามเดือนหกเดือนแนวโน้มเป็นยังไงเพราะว่ามันจะส่งมัน forecast ได้เลยอะว่าตัวบริษัทอะจะทำกำไรได้ดีสักแค่ไหนเนาะเพราะต่อให้บริษัทนะครับ growth มากเลยแบบกระโดดขึ้นกำไรบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมนะครับการที่กำไรบวกเพิ่มขึ้นแสดงว่าตัว demand supply เนี่ยมีความต้องการมากยิ่งขึ้นเนาะแต่คุณอย่าลืมนะว่าต้นทุนของเขาอ่ะเขาก็ต้องเร่งซื้อพวก วัตถุดิบของเขามากยิ่งขึ้นพอเราไปดูโอ้โหวัตถุดิบราคาโคตรแพงนะครับหมายความว่าเขาก็ต้องแบ่ง margin ตรงนี้ลงไปค่อนข้างเยอะนะครับก็อันเนี้ยเป็นสิ่งแรก เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเฝ้านะครับอันที่สองครับการแข่งขันของตัว พี ซี เอส Board เนี่ยไอตัว พี ซี พี ซี บี ไม่ใช่ พี ซี เอส พี ซี บี หรือว่า Print Circuit Board เนี่ยมันค่อนข้างสูงอยู่แล้วครับไม่ว่าทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศแต่ต้อง พอเขาเป็นรายใหญ่เขาเป็นรายที่ดีลอยู่แล้วเนาะแล้วก็เป็นฐานการผลิตในเมืองไทยอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยก็ อันเนี้ยก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขาแหละแต่ก็ข้อเสียคือเดี๋ยวก็จะมีเวียดนามใช่ไหมครับที่เราเห็นข่าวช่วงนี้แล้วก็เขาย้ายฐานการผลิตไปที่อเมริกาแล้วก็จีนนะครับก็อาจจะทำให้โดนแบ่ง Market Share ตรงนี้เข้าไปอีกอันนี้เป็นแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะก็ต้องเฝ้าระวังต่อไปครับเออต่อมาครับเศรษฐกิจโลกครับอ่าเราเพราะว่าอะไรทำไมถึงเป็นเศรษฐกิจโลกเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราคุยในกลุ่ม service ที่เป็นไทยเราจะบอกว่าเอ้ย เศรษฐกิจของเมืองไทยการติดตามข่าวประเทศไทยแต่อันเนี้ยครับเนื่องจากเขาอะส่งออกไปที่เมืองนอกค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยเราต้องติดตามเศรษฐกิจโลกครับถ้าเศรษฐกิจโลกมีข่าวมีการชะลอตัวมีการปรับลด จี ดี พี หั่น จี ดี พี ต่างๆของต่างประเทศลงก็ส่งผลต่อตัว พี ซี บี ตัวนี้เหมือนกันการส่งออกของตัว KCE เหมือนกันนะครับเพราะเขาก็ไม่สามารถที่จะทำกำไรได้ดีตามเป้าหมายที่เขากำหนดไว้ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองแนวโน้มทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเชิงบวกแล้วก็ปัจจัยเชิงลบครับมามองว่าตัว KCE ก็ยังมีแนวโน้มที่จะ สามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องนะถึงแม้จะไม่ได้แบบแรงเหมือนก่อนหน้านี้แต่ว่าก็ยังสามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างดีนั่นเองนะครับคราวนี้เราไปดูกราฟดีกว่า ว่ากราฟของตัว KCE เป็นยังไงครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นตอนนี้เป็นแนวโน้มขาลงชัดเจนครับก็คือเขาลงมาตั้งแต่ห้าสิบลงมาตอนนี้เหลือสิบห้าแล้วนะครับหั่นลงมาค่อนข้างเยอะก็ ต้องบอกว่าไม่แปลกใจครับเพราะในส่วนของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์อ่ะก็คือก่อนหน้านี้ เราจะเห็นเลยว่ามันไม่ว่าจะเป็นเดลต้าฮานะหรือแม้แต่ KCE นะครับกระโดดขึ้นไปค่อนข้างสูง จนทำให้ตัว พี บี วี เขาอะขยับขึ้นไป สามจุดห้า นะครับแล้วก็ตัว พี อี อยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เลย อันนี้เป็นข้อกังวลแบบมาร์คไม่เล่นเลยอะตอนนั้นแบบมันเสี่ยงมากๆนะครับถามว่าไปเล่นตอนไหนตอนที่มาเล่นตัวเนี้ยก็คือในปี สองสิบสอง นะครับที่ราคามันอยู่ประมาณหลักสิบนี่แหละแล้วขึ้นไปก็ขายแล้วก็ไปหันไปเล่นตัวอื่นเนาะแต่ตอนนี้มันลงมาในราคาตรงนี้แล้วถามว่าน่าสนใจไหมน่าสนใจครับเพราะในสัดส่วนราคา สิบสอง บาทจนถึง ยี่สิบสอง บาทเนี่ยเป็นราคาที่ย้อนกลับไป เป็นช่วงที่มาเข้ามาเล่นมันนั่นแหละนะครับในในช่วงที่มันปรับตัวลดลงค่อนข้างสูง นะครับสำหรับตัว KCE เนาะแต่ตอนนี้มันปรับตัวขึ้นไปข้างบนเนี่ยไม่กล้าเล่นจริงๆนะครับตอนนี้มันปรับตัวลงมาแล้วทีนี้ถามว่าเอ๊ะการปรับตัวลงมาแบบนี้มันมีนัยสำคัญมีการที่อาจจะปรับตัวขึ้นได้อีกไหมแนวโน้มใช่ไหมครับแนวโน้มอ่ะมีแน่นอนครับแต่ยังไม่ใช่จังหวะตอนนี้ถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นอ่ะเราไปดูปัจจัยอื่นประกอบ ปัจจัยแรกครับก็จะเป็น กำไรของเขาก่อนเนาะกำไรของตัว KCE เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันชูดขึ้นไปในปี สองสิบสี่ และตอนนี้มัน drop ลงมาอยู่ที่ประมาณสองร้อยล้านใช่ไหมครับอย่างที่หมาบอกไปว่าเมื่อกี้ราคาก่อนหน้านี้เขาเคยทำได้ที่ประมาณเจ็ดร้อยถึงเก้าร้อยล้านใช่ไหมครับอันนี้มันดีมากๆตอนนี้มันลดลงมาเหลือสองร้อยล้านหมายความว่าการที่หั่นราคาหั่นกำไรหั่นรายได้ตัวเองลงมาขนาดนี้ มันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงนะครับต่อราคาหุ้นนั่นเองครับพอเรามามองแบบนี้ครับหมายความว่าไอ้สองร้อยล้านเนี่ยที่ทำได้มาตั้งแต่ คิว สาม คิว สี่ แล้วก็ คิว หนึ่ง ที่ผ่านมานะครับมันก็ส่งผลต่อกำไอ้ต่อราคาของเขาอยู่แล้วเนาะเพราะว่าในช่วงนี้ครับ เห็นไหมว่าเมื่อเคยทำได้หกร้อยล้านปรับตัวเหลือสองร้อยล้านหายไปเท่าไหร่ครับหายไปสี่ร้อยล้านถ้าเรามามองแบบนี้อัตรา เอ่อมันก็ติดลบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับรายได้หายไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาหารกับราคาสิครับมันก็อาจจะอยู่ประมาณยี่สิบกว่าๆใช่ไหมครับทีเนี้ยพอตอนแรกเขายังเทสเฉยๆว่ามันใช่หรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยพอมันออกมาสามไตรมาสแล้วนะครับออกมาที่สองร้อยล้านคนก็เลยมองว่าโอเคแสดงว่าราคาเนี่ยมันจะต้องย่ออยู่ในเรทประมาณนี้แหละ นะครับ เออก็มันเลยทำให้ราคาตัวเนี้ยย่อลงมาที่ประมาณสิบห้าบาท ถามว่าจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจหรือยังก็เป็นจุดที่น่าสนใจแล้วครับมามองว่าราคาสิบห้าบาทของตัว สิบห้าบาทนะ ของตัว KCE เนี่ยเป็นจุดที่ ถ้าใครจะเล่นในระยะสั้นนะมาบอกว่าสามารถที่จะเล่นได้เพราะว่าในกรอบว่า อาร์ เอส ไอ ตอนนี้อย่างที่ม้าบอกว่ามันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะซื้อเพราะว่า อาร์ เอส ไอ มันอยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่ใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ม้าต้องการคือม้าต้องการสามสิบ ดังนั้นเนี่ยกรอบในโซนเนี้ยมันจะอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาทอยู่แล้วนะครับในการเล่นเนาะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่เราจะเอาไว้เทรดนะครับในส่วนของตัว KCE เนาะเห็นไหมครับว่าองค์ประกอบพวกนี้เป็นสัดส่วนที่เราสามารถเล่นในระยะสั้นได้แต่ถ้าใครที่จะเล่นในระยะยาวครับคุณต้องไปมองปัจจัยอื่นๆเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นตัวเศรษฐกิจเอ่ยหรือรูปแบบรายได้งบ ข้อมูลทางสถิติ พวกนั้นน่ะมาเป็นองค์ประกอบด้วยเนาะเพราะตัวเนี้ยม้ามองว่าอัตราการปันผลน่ะมันยังวิ่งอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์มันยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้อยู่แล้วแหละ เนาะแต่ในตัวรายได้เขาอะครับเขายังจะสามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องแบบนั้นได้อีกหรือเปล่าเนาะเพราะว่ามันชะลอตัวมากๆเลยของตัวเศรษฐกิจนะครับอ่าก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตัว KCE ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบนะครับ ก่อนจะจากกันไปเช่นเคยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้ครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆของช่อง Mark ทรี นั่นเองครับอ่าแล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นตัวไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ